สวัสดีค่ะทุกคน Milk Merrygirl นะคะ คลิปนี้นะคะ เราก็จะมาพูดถึง routine ในห้องน้ำกันนั่นเองนะคะ คือหลาย ๆ คลิป คลิปอื่นจะแบบเป็นประมาณว่า morning routine night routine อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าคลิปนี้นะคะมิวก็จะมาพูดถึง routine ในห้องน้ำนะคะที่ตอนเข้าไปห้องน้ำเนี่ยเราทำอะไรบ้างใช้อะไรบ้างนั่นเองนะคะ จะมีตัวไหนน่าสนใจบ้างนั้นนะคะยังไงก็ไปชมกันเลยค่ะ ตอนที่มิวเข้าไปในห้องน้ำเนี่ยนะคะ ถ้ามีแบบ makeup อยู่นะคะมิวก็จะลบ makeup ก่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งสิ่งที่มิวลบหน้านะคะ นั่นก็จะเป็นตัวที่มิวรีวิวไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นของ Glowberry นั่นเองนะคะทุกคน Simplify Deep Cleansing Oil นั่นเองค่ะ ตัวนี้ก็สามารถลบเครื่องสำอางเราได้หมดจดนั่นเองค่ะ แต่ว่ายกเว้นเฉพาะดวงตานะที่แบบว่าต้องถูๆนิดนึงวนๆนิดนึง เพราะว่าช่วงมาสคาร่าหรือไม่อายไลเนอร์ที่เป็นดินสอเนี่ยอาจจะต้องแบบเน้นๆนิดนึงนะคะ หรือไม่ก็ลบดวงตามาก่อนก็ได้แล้วค่อยลบส่วนคิ้วส่วนผิวส่วนปากกับตัวนี้ก็ได้นะคะทุกคนแล้วก็นวดๆทิ้งไว้แล้วก็นวดจนกว่าเครื่องสำอางจะละลายหมดออกไปนะคะ แล้วก็ไปล้างน้ำเปล่าเสร็จแล้วเรียบร้อย ตัวนี้หลังล้างรู้สึกว่าผิวนุ่มชุ่มชื้นดีนะคะ ไม่ได้เหนียวเหนอะหนะแต่อย่างใดนั่นเองนะคะ ก็ลบเครื่องสำอางได้ดีมากๆเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็มีกลิ่นหอมส้มอ่อนๆด้วยนะคะ แปรงฟันต่อนั่นเองนะคะ อันนี้คือยังไม่ได้อาบน้ำนะ แปรงฟันนะคะยาสีฟันที่ใช้ในช่วงนี้เลยก็คือชอบมากจะเป็นของ Sparkle นั่นเองนะทุกคน Smiley World นะคะ Fresh White นั่นเองนะคะ ทุกคนนี่ตัวนี้เลย ที่มีรูปน้องยิ้มตัวนี้หลายๆอันนะคะ มีMicro White Silica นะคะ Q10 วิตามินซี Xylitol Peppermint นะคะ ช่วยให้ลมหายใจหอมสดชื่นด้วยฟันขาวด้วยทำความสะอาดได้อย่างดีเยี่ยมเลยนั่นเองนะคะ ทุกคนใช้ง่ายแล้วก็สะอาดกับปากด้วยนะคะไม่ได้เผ็ดไปมันไม่ได้แรงไปนั่นเองนะคะน่ารักมากเนี่ยแค่แพ็กเกจก็น่ารักแล้วสีฟ้าเหลืองก็มีรูปยิ้มอยู่ตรงนี้นะคะลดการเสียวฟัน ลมหายใจหอมสดชื่นฟันขาวอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนก็รู้สึกว่าฟันดูขาวนิดนึงก็สะอาดด้วยนะคะ แต่นอกจากยาสีฟันช่วยฟันสะอาดแล้วนะคะแปรงสีฟันก็สำคัญในเช่นเดียวกันนะคะ มาในปริมาณ 100 กรัมนั่นเองนะคะ ทุกคนของ Sparkle White นะคะ นอกจากยาสีฟันที่ทำให้ฟันเราสะอาดแล้วเราก็ต้องมีแปรงสีฟันที่คู่กับเขาด้วยนะคะ <laughs> มิวก็เลยไปสอยของเขามาด้วยนะคะ จะเป็นของ Sparkle นี่แหละนะคะ นี่เป็นรุ่นนี้เลย ดูแปรงสีฟันกันไปเลยนะคะทุกคนนี่เป็นรุ่นนี้ ตรงนี้นะเขาจะเล็กนะคะ เหมาะกับปากของเรานะ ที่มันไม่ได้มีฟันใหญ่ฟันเยอะอะไรนะคะ ก็ปกติทุกคนแต่ว่า รู้สึกว่าฟันปากมิวว่ามันเล็กอะก็เลยแบบเลือกแปรงสีฟันที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ แล้วก็ขนแปรงอะเขาจะเป็นแบบเป็นแหลมๆนิดนึงมันจะได้ซอกซอนได้สะอาดสะอาดแล้วก็ขนแปรงเขาค่อนข้างนุ่มนะ แต่ว่าตอนที่มิวซื้อมาไม่ได้จับนะว่าขนนุ่มไหมแต่ก็รู้สึกว่าถ้ามันแบบตรงปลายเขาเป็นเส้นๆแบบนี้น่าจะนุ่มก็เลยเลือกมานี่นะคะ แล้วก็ตรงเนี้ยเขาเป็นที่จับเนี่ยทุกคนเวลา เวลาแปรงก็คือจับถนัดมือมากเนี่ยแล้วก็ตรงเนี้ยคือเป็นส่วนที่ทำให้เราแปรงได้ถนัดขึ้นนะทุกคนตรงเนี้ยมันมีความหนามันทำให้เราไม่ต้องออกแรงเยอะทุกคนแล้วก็ช่วยให้ฟันดูสะอาดขึ้นด้วยเพราะขนของเขาค่อนข้างที่จะซอกซอนเข้าฟันได้แบบค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะคะแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นแบบปุ่มๆช่วยให้เราจับถนัดขึ้นแล้วก็ไม่ลื่นด้วยนะคะทุกคนเป็นรุ่นเนี้ยทุกคนไม่รู้รุ่นอะไรแต่ของ Sparkle เหมือนกันเนี่ยอันเนี้ย นะคะแล้วตัวข้างหลังก็จะมี ปุ่มๆแบบเนี้ยเอาไว้ให้จับทุกคนมันมีแรงเสียดทานในการจับนิดนึงนะคะผลปรากฏว่ามันสะอาดจริงนะทุกคนคือมันไม่ได้แปรงออกแรงเยอะเลยแต่ว่ารู้สึกว่าฟันสะอาดฟันแบบ คราบพลัคต่างๆตรงซอกฟันอะไรเงี้ยมันดูง่ายกว่าแปรงก่อนๆที่มิวเคยใช้นั่นเองนะคะทุกคนโอ้ดีงามนะคะนอกจากแปรงแล้วนะคะเราก็ต้องใช้น้ำยาบ้วนปากทุกคนเพราะมิวเป็นคนรักการแปรงฟันแล้วก็ชอบบ้วนปากมากน้ำยาบ้วนปากคือขาดไม่ได้นะคะช่วงนี้ก็จะใช้เป็นของวัตสันนะทุกคน Love My Smile Fresh Mint นั่นเองเป็นรุ่นสีเขียวนั่นเองนะเขามาในปริมาณ 500 ml นะคะทุกคนตัวนี้เขาบอกเป็นแอลกอฮอล์ฟรีแล้วก็ให้ลมหายใจหอมสดชื่นนะคะมันจะเป็นเหมือนมิ้นท์สีเขียวๆทุกคนกลิ่นของเขานะคะแต่ว่าถามว่าแสบปากไหมก็ตอนแรกก็ไม่แสบทุกคนแต่ว่าพอสักแป๊บนึงแล้วเขาจะเริ่มแบบมีการเผ็ดขึ้นมานิดนึงนะคะแต่ว่ามันยังอยู่ในระดับที่แบบไม่ได้แสบปากมากนะทุกคนยังโอเคอยู่นะสีเขียวก็ดีทุกคนรู้สึกว่าลมหายใจหอมสดชื่นดีนะคะจริงๆอะมิวมีหลายสีมากเลยทุกคน มีครบทุกสีอ่ะมิวก็มาซื้อ spare ไว้นะคะชิ้นที่2 1 บาทสีฟ้าตัวนี้ก็ชอบมากเช่นเดียวกันกลิ่นเขาจะคล้ายๆลิสเตอรีนสีฟ้าหรืออะไรสักอย่างนะคะทุกคนตัวนี้นะตัวนี้ก็ไม่เผ็ดอีกเช่นเดียวกันนะทุกคนดีงามมีครบทุกสีเคยใช้หมดทุกสีแล้วนะคะแล้วก็ดีทุกตัวเลยนะแต่มันจะมีวิธีการในการเปิดนิดนึงนะคะตัวนี้ก็ต้องบีบฝาก่อนแล้วก็ค่อยๆหมุนมาถึงจะเปิดออกนะทุกคนถ้าใครเปิดยากเลยก็ลองดูข้างบนก่อนนิดนึงนะมันต้องบีบฝาก่อนแล้วค่อยหมุนเปิดนั่นเองนะเรื่องงานผมเนี่ยมิวสระผม2ครั้งทุกคนครั้งแรกมิวจะใช้เป็นตัวนี้นะคะจะเป็น Kaff and Co นั่นเองนะแชมพูมิวเคยรีวิวไปแล้วในรีวิวสีผมเองตัวนี้ก็คือชอบมากๆเลยนะคะเขาเป็นยาสระผมแบบที่สารสกัดจากมะกรูดนั่นเองเป็นสกัดเย็นนะทุกคนมันก็จะได้คุณค่าทางสารสกัดอะคือจะมากกว่านั่นเองนะคะแล้วก็ใช้ประมาณ2ปั๊มนะทุกคนนี่ก็ช่วยให้ผมของเราหนังศีรษะดูสะอาดมากยิ่งขึ้นลดการคันหลุดร่วงลดรังแคอะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคนช่วยให้หนังศีรษะของเราดูแข็งแรงขึ้นนั่นเองซึ่งพอใช้ไปก็รู้สึกว่าผมร่วงน้อยลงแล้วก็ไม่ค่อยคันด้วยนะทุกคนแล้วก็รู้สึกว่าผมดูสะอาดมากขึ้นด้วยก็เลยเอามาไว้ในขั้นตอนแรกในการสระผมนั่นเองนะคะ300 ml นะคะทุกคนสระครั้งที่2จะเป็นของตัวนี้นะคะทุกคน Soap and Glory มาจากในห้องน้ำจริงทุกคนจะมาทั้งแชมพูแล้วก็ครีมนวดนะคะคือครบลายทุกคนเพราะที่สระครั้งที่2นะคะเพราะว่ากลัวหมดก่อนอันดับแรกนะก็เลยไว้เป็นขั้นตอนที่2ก็จะลดปริมาณยาสระผมลงนะคะก็จะลดลงครึ่งหนึ่งมันไม่มีซิลิโคนนะมันก็ไม่ได้ทำให้ผมของเราดูหนักดูคันมากยิ่งขึ้นอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะเป็นกลิ่นหอม signature ของ Pink Original ด้วยนะคะซึ่งมิก็ชอบกลิ่นนี้มากก็เลยอยากได้ผมไปกลิ่นนี้ก็เลยซื้อมาเลยนะคะเข้ามาในปริมาณ300 ml นะคะซึ่งพอสระตัวนี้เสร็จใช่ไหมก็ล้างออกเลยเนี่ยนะคะทุกคนแล้วก็ใช้ตัวนี้ ครีมนวดผมนะคะของ Soap and Glory นี่แหละผสมกับมาสก์ผมนี่ มันเขินจริงทุกคนมันใช้จริงไง ของ Soap and Glory เช่นเดียวกันตัวนี้นะคะจะมีความบางเบาตัวนี้จะมีความเข้มข้นนะ conditioner มันก็จะใช้กลางผมไปจนถึงปลายผม แล้วก็ปลายผมมันก็จะใช้เป็นมาร์คที่มีความเข้มข้นนั่นเองนะคะ ถ้าอยากให้ผมแข็งแรงสุขภาพดีขึ้นไปอีก แล้วก็หวีง่ายขึ้นไปอีกนะคะ มันก็จะใช้เป็นผสมกับเซรั่มของ Soap and Glory เช่นเดียวกันทุกคนแต่จริงตัวนี้ใช้แบบแห้งก็ได้นะ แต่รู้สึกว่าใช้แบบแห้งอ่ะมันหนักไปแบบผมแห้งๆอย่างเงี้ยแล้วก็ไปทารู้สึกว่า มันเหนียวหัวเกินนะคะ ก็เลยเอามาผสมกับพวกครีมแล้วก็ครีมนวดผมอะไรอย่างเงี้ยนะจริงช่วยให้ผมเราดูแบบดูมีความเข้มข้นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ดูบำรุงผมได้มากกว่าตอนที่เราผมแห้งอ่ะทุกคนก็เลย เอามาใช้ผสมกันนะคะ แบบผสมแบบเปียกนะเสร็จแล้วก็ล้างออกเองหมักทิ้งไว้ประมาณ 20 นาทีนั่นเองนะคะ แล้วก็ล้างออกอ่ะระหว่างรอนะคะแล้วก็อาบน้ำวนไปเนี่ยนะทุกคนครีมอาบน้ำที่มิวใช้ในช่วงนี้นะคะ ก็จะเป็นของตัวนี้นั่นเองนะคะทุกคน Sebamed นั่นเองนะคะ ทุกคนมีเป็น pH ความเป็นกรดคือเป็น 5.5 นะคะ ซึ่งเป็นเท่ากับผิวเรานั่นเองนะคะ ก็เหมาะสำหรับคนที่มีผิวปกติ แล้วก็ผิวแพ้ง่ายใช้ได้เนี่ยนะทุกคน แล้วก็ใช้ได้ทั้งหน้าแล้วก็ทั้งตัวเลยนะทุกคนล้างหน้าก็ได้ล้างตัวก็ได้มิวเลยใช้ รวมกันไปเลยนะคะ ทีเดียวตอนอาบน้ำเอามิวใช้ร่วมกับฟองน้ำขัดตัวทุกคนก็คือมาขยี้ให้มันเกิดฟองใช่ไหมก็มาถูหน้าก่อนแล้วก็ค่อยๆ ใช้ข่ายตีโฟมก็คือวนไปตามตัวนั่นเองนะคะ ทุกคนกลิ่นของเขาดีมากเลยนะเขาจะมาแบบเป็นสีเขียวแบบนี้ทุกคนกลิ่นของเขาจะเป็นแบบสะอาดๆเขียวๆนิดนึง ยาๆนิดหน่อยอะไรเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกว่ามันสะอาดแล้วก็หอมสดชื่นไปด้วยนั่นเองนะคะ 200 ml นะคะทุกคนผิว sensitive skin เนี่ยก็สามารถใช้ได้เลยนะคะปราศจากสารสบู่นะคะ ทุกคนแล้วก็ทำความสะอาดได้อย่างหมดจดด้วย ไม่ทำลายเกราะคุ้มกันผิวบำรุงจากเพนตวิตินนะคะวิตามินและอะลันโตอิน เพื่อคืนความชุ่มชื้นสู่ผิวนั่นเองนะพอโดนตาปุ๊บก็รู้สึกว่าอ่ะมันไม่แสบตานะคะ ทุกคนแต่ก็ไม่ได้ตั้งใจยัดที่ตาขนาดนั้นแต่หมายถึงว่าถ้ามันแบบโดนฟองโดนอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้แบบแสบตา เพราะว่าไม่คิดว่า pH มันเท่ากับผิวเราเนี่ยแหละมันก็เลยไม่ได้แสบตานั่นเองนะคะ แล้วก็หลังล้างก็รู้สึกว่าอ่ะผิวดูชุ่มชื้นนะคะ แล้วก็หอมสดชื่นด้วยนั่นเองนะคะ ไม่ได้แบบมีความระคายเคืองหรือว่าตึงเอียดหรือว่าผิวลื่นปื๊ดได้ขนาดนั้นนะมันอยู่ในระดับที่แบบดีงามมากเลยนะทุกคนแนะนำนะตัวนี้ล้างได้ทั้งหน้าแล้วก็ตัวนั่นเองนะคะเหมาะกันแบบพกไปต่างจังหวัดได้นะ แต่ว่าอันนี้ 200 ml อาจจะแบบแบ่งไปนะคะแบบแบ่งไปนิดนึงเพื่อที่แบบทำความสะอาดผิวหน้าแล้วก็ผิวกายนั่นเองนะบำรุงขัดผิวไปในตัวก็จะเป็น Scrub ของ Soap and Glory นั่นเองนะคะทุกคน อย่างที่บอกนะคะว่าชอบกลิ่นของตัวนี้มากก็เลยแบบขาดไม่ได้ที่จะแบบมีงาน Scrub เข้ามานี่นะคะ ตัวนี้ชื่อว่าอะไรนะ Soap and Glory The Scrub of Your Life นะคะ Smoothing Body Scrub นะคะ ตัวนี้เป็นเหมือน Scrub แบบรูปแบบใหม่นะคะ เมื่อก่อนเขาจะมาเป็นกระปุกแบบนี้นะ ก็ต้องควักเอา มันจะเป็น Scrub น้ำตาลนั่นเองค่ะ แต่ตอนนี้คือบีบแล้วก็ใช้ได้แล้วนั่นเองนะ เข้ามาในปริมาณ 200 ml นั่นเองนะคะ ทุกคนก็ตอนนี้ก็ใช้ไปหลายเดือนแล้วยังไม่หมดเลย หอม เขาจะมาเป็นเนื้อเจลเจลสีชมพูอ่ะทุกคนใสๆแล้วข้างในมันจะเป็นแบบเม็ด bead สีชมพูอ่ะทุกคนคือแบบเหมือนเจลลี่มากๆเจลลี่ที่มี scrub อยู่ข้างในนั่นเองนะคะ บีบออกมาประมาณนึงอ่ะทุกคนแล้วแต่ผิวของแต่ละคนเลยนะคะว่าใช้มากใช้น้อยแล้วก็เอามาถูๆวนๆก่อนแล้วมันก็จะขัดตรงที่บริเวณที่เราอยากจะขัดไม่ว่าจะเป็นตรงก้นตรงแขนตรงขาตรงที่มันด้านๆต่างๆนะคะก็สามารถ scrub ได้หมดเลยตรงจริงตรงหน้าก็สามารถ scrub ได้นะแต่ว่าแบบเราวนเบาๆไงเราไม่ได้วนแบบขยี้เหมือนแบบที่ผิวเรานั่นเองนะคะทุกคน ก็ scrub แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณแบบ 5-10 นาทีแล้วก็ล้างออกนั่นเองนะคะนั่นแหละนะทุกคนทั้งหมดก็ตรงนี้ก็เป็น routine ในห้องน้ำที่มิวมาให้ทุกคนได้ดูด้วยกันนั่นเองนะทุกคน ก็ไม่เคยเปิดเผยที่ไหนเลยมาบอกคลิปนี้เป็นคลิปแรกนั่นเองนะคะก็หวังว่าจะชอบกันแล้วก็ไปซื้อตามกันได้ในสิ่งที่อยากรู้อยากเห็นนั่นเองนะทุกคนแต่ละตัวที่เอามานี่ก็คือชอบหมดเลยนะที่ใช้ในช่วงนี้แล้วก็คือชอบมากๆเลยนะคะก็ไปดูกันนะคะเดี๋ยวมิวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ที่ใต้คลิปนี้นะหรือไม่ก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นที่Watsons แล้วก็ Boots นะคะ Watsons ก็จะเป็นแบบพวกนี้ต่างๆแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ที่ Boots นั่นเอง Soap and Glory ทุกอย่างเลยนะคะตัวนี้จะมีจะทิ้งลิงก์ไว้ให้นะคะต่างๆนะคะโอเคค่ะทั้งหมดก็มีประมาณนี้นะคะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องนี้ด้วยก็แล้วกันนะคะ MilkMerrygirl ค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ไปซื้อตามกันได้นะทุกคนดีงามมากเลย